เตียนะครับคือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะซึ่ง
กรมหลวงชุมพรค่ะ
พระองค์ท่าน เคารพบูชาหลวงปู่ศุขเป็นอย่างยิ่งนะครับ ใน <coughs> ปัจจุบันนี้ก็กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นหนึ่งในคำขวัญสี่เรื่องของจังหวัดชัยนาทของเรานะฮะแล้วก็เป็นจุดบริเวณหน้าวัดเนี่ยก็เป็นจุดที่ตั้งของแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำท่าจีนเริ่มต้นที่ตรงจุดนี้นะครับหรือเรียกว่าคลองมะขามเฒ่าก็คือต้นแม่น้ำท่าจีนนั่นเองนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
แม่น้ำสุพรรณแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำนครชัยศรีก็คือแม่น้ำเดียวกัน
ค่ะ แบบนี้เวลาไปทำบุญไปไหว้พระนะคะไปไหว้หลวงปู่ศุขเนี่ยก็ยังไปให้อาหารปลาหน้า
จุดกำเนิดอยู่ที่ ครับ
ได้ครับหน้าวัดก็มีใช่
ท่าน้ำหน้าวัด
ที่หน้าวัดครับ
ครับมีให้อาหารปลาได้ด้วย
ครับ
โอ้โหใครชอบทำบุญนี่ยิ้มเลย
ครับแล้วก็อีกหนึ่งงานสำคัญเลยนะครับต้องบอกเป็นงานประจำปีผมเพิ่งทราบข้อมูลวันนี้นะว่างานวันส้มโอขาวแตงกวาชัยนาทเนี่ยจัดติดต่อกันทุกปีนะฮะ
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นปีที่27แล้วก่อนผมเกิดอีกอ่ะ ก่อนผมเกิดนี่ก็จัดงานนี้มาแล้ว งานนี้มีความสำคัญยังไงบ้างครับทำไมจัดต่อเนื่อง27 ปีเลยครับ
จริงๆเราจัดกันมาก่อนหน้านั้นอีกนะครับแล้วก็ สถานที่นี้ก็เปลี่ยนไปนะครับเดิมเราเคยกันจัด ที่ บริเวณสวนนกก็เคยจัดนะสวนนกชัยนาทก็เคยจัดนะแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็จัดที่บริเวณ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่เรียกว่าเขื่อนเรียงหินนะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมอาจจะสับสนเอ๊ะชัยนาทมีหลายเขื่อนจังอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วก็คือ เขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดนะครับ
อืม
ส่วนเขื่อนเจ้าพระยานั้นก็จะอยู่ท้าย ศาลากลางจังหวัดออกไปประมาณสัก3 กิโลเมตรนะครับคนละจุดกัน
อ๋อคนละจุดกันตอนแรก
คนละจุดอย่าไป
ครับผม
ผมนึกว่า
ผิดเขื่อนนะ
ครับ
ตอนแรกผมนึกว่าเป็นจุดเดียวกันนะเนี่ย
ครับ แล้วก็งานส้มโอขาวแตงกวานี่ก็เป็นหนึ่งใน กิจกรรมที่เราจัดโดยเฉพาะในปี 2553 เนี่ยนะครับ เป็นปีที่เราประกาศว่าเป็นปีท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทนะฮะ แล้วเราก็เสริมด้วยงานอื่นเข้ามาอีกให้ครบในทุกเดือนจะมีงาน เฉลิมฉลองในจังหวัดนะครับเพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวจริงๆแล้วชัยนาทผมขออนุญาตกราบเรียนนะครับว่าเราเป็นเมืองเกษตรกรรม
ค่ะ
ครับ
นะฮะ เราไม่ค่อยได้พัฒนาในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเท่าที่ควรนะครับแต่ว่าเราก็ได้มาพิจารณาศักยภาพของเรานะครับเราก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับทั้งประวัติศาสตร์ก็ดีโบราณคดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับวัดวาอารามเนี่ย
ค่ะ
เราก็พอมีอยู่นะครับแล้วก็อาหารการกินนะครับ กุ้งหอยปูปลาบริเวณเหนือเขื่อนเจ้าพระยานะครับก็ชุกชุมนะ
โอ้โห
นี่คือภาพเปิดงานปีที่แล้วหรือเปล่า
ดูปอกยากนะครับ นี่คือท่านผู้ว่าทำพิธีเปิดงาน
ครับ ครับ
เมื่อวันที่10
เมื่อวันที่10นะเราเริ่มงานตั้งแต่วันที่10กันยายนที่ผ่านมานี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไฮไลท์ของงานก็คืออยู่ที่เรื่องของการเอาส้มโอมาจำหน่าย
ครับ
ค่ะ
แล้วก็โอท็อปมาแสดงนะการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการประกวดส้มโอพันธุ์เขาแตงกวาซึ่งจัดกันทุกปีนะ
การันตีเอง
อยากกินจังเลยอ่ะ
เรียกว่างานนี้ นี้นะคะก็ได้รวบรวมของดีของชัยนาทผู้คนก็จะได้รู้จักมากขึ้นว่ามีผลไม้อร่อยมีส้มโอนะคะขาวแตงกวารวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวและที่สำคัญมีสาวงามด้วย
ครับ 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 ครับแล้วก็มีประกวดปีนี้พิเศษทั้งที่ท่านนายกอบจ.จะได้เรียนต่อไปนะครับ ก็คือประกวดจริงๆเราเคยใช้คำว่าธิดาส้มโอ
ครับ
ค่ะ
นะประกวดธิดาส้มโอธิดาส้มโอต่างๆปีนี้เราขยายผลออกไปอีกนะครับให้เป็นอินเตอร์หน่อยนะฮะเป็น
เป็นมิสไชน่าส้มโอ
ใช่ครับ
Miss ชัยนาท Pomelo Festival
ค่ะ
2010นะครับประมาณนี้
อย่างนี้
เห็นว่าปีนี้เปิดรับทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือปีนี้ท่านผู้ว่ามอบหมายให้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทนะครับได้ดูแลในส่วนของการประกวดนะครับทุกปีเนี่ยจะใช้ว่าธิดาส้มโอ
ค่ะ
ครับ
ที่ผ่านมานะครับก็คือรวมสาวงามนะครับในจังหวัดชัยนาทแต่ปีนี้ผมคิดว่าถ้าเราต้องการจะประชาสัมพันธ์เรื่องของส้มโอของเราและแหล่งท่องเที่ยวจังหวัดชัยนาทก็
ครับ
ควรจะเปิดโอเพนขึ้นนะครับให้สาวงามทั่วประเทศเนี่ยได้มาประชันความงามกันณที่งานของเรานะครับก็ได้เกิดงานนี้ขึ้นและได้เปลี่ยนชื่อใหม่ไปว่า Miss Chainat Pomelo Festival 2010 นะครับก็อย่างที่เห็นสาวงามทั้ง 20 ท่าน
ค่ะ
ได้คัดเลือกมาแล้วนะครับ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศในวันที่คัดเลือกใช่ไหมคะ
ครับผมใช่ฮะ
โอ้โหแบบนี้นี่สวยๆทั้งนั้นกรรมการคงจะหนักใจแย่เลยนะคะนี่ถ้าเผื่อกุ๊กไม่ติดว่าอายุกุ๊กยังไม่ถึงกุ๊กจะไปร่วมประกวดด้วยนะคะเนี่ย
โอ้โห อารมณ์เสีย feel เลยอ่ะ
แหมหัวเราะกันสรั่นสตูเชียวนะคะ
แล้วมีเห็นบอกว่ามีนางงามที่มาจากจังหวัดชัยนาทแท้ๆเลย อยู่5คนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
นะครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็มีหลายคนนะที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายแต่ว่าทั้งหมดก็รวมสาวงามเกือบทั่วประเทศนะที่มา
โอ้ต้องบอกทั่วประเทศจริงๆนะ
นะครับ ทั่วประเทศดีกว่านะฮะ
ครับผม
ตอนนี้กุ๊กรู้สึกว่าคุณเป้อยากจะพูดคุยกับสาวงาม สัมภาษณ์ความรู้สึกเป็นพิเศษใช่ไหมคะ
ได้ แหมจริงๆผมไม่ค่อยอยากรับหน้าที่นี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าไหนๆน้องๆก็มาเยี่ยมเยียนบุษบาบานเช้าแล้ว ก็ขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันนะครับนี่เว้นที่ให้ผมนั่งพอดีเลย ชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มค่ะอภิสดาค่ะ
ชื่อน้องส้ม
ค่ะ
ครับแล้วตื่นเต้นไหมครับผ่านเข้ารอบ20คนสุดท้าย
ตื่นเต้นค่ะ
เราคิดว่าเราเด่นตรงไหนครับที่จะผ่าน
พูดยังไง
ได้รางวัลมงกุฎนี้ครับ
ก็น่าจะความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็รอยยิ้มค่ะ
ความเป็นตัวตัวเองของน้องส้มเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็นคนร่าเริงค่ะ
ร่าเริง แล้วมีอะไรไหมครับ
ก็ชอบเต้นเนี้ยค่ะ
ชอบเต้นนะครับ
ค่ะ
โอเคน้องส้มนะครับแต่ยังไม่มีหมายเลขใช่ไหม
หมายเลข15ค่ะ
น้องส้มหมายเลข15นะครับโอเคพี่เป้เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาต น้องผมยาวคนนี้ดีกว่า ชื่อน้องอะไรครับ
น้องตาวค่ะ
น้องตาว
ค่ะ
จากที่ไหนครับ
นครสวรรค์ค่ะ
จากนครสวรรค์เขาไม่ไกล ตื่นเต้นไหมเข้ารอบ 20 คนสุดท้าย
ก็ตื่นเต้น
แล้วคิดว่าเวทีนี้จะเป็นมงกุฎแรกของเราหรือเปล่า
ก็ ไม่ อาจจะเป็นมงกุฎแรก
ครับมั่นใจไหมครับ
ก็มั่นใจเกินร้อยค่ะ
โอ้โห แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมไหมครับเพราะว่าการประกวดครั้งนี้เนี่ยจะมีเทปบันทึกภาพมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมกันด้วย
ค่ะก็จะบอกว่าเชิญชวน นักท่องเที่ยวหรือพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวจังหวัดชัยนาทจังหวัดชัยนาทของเรามีส้มโอที่เด่นแล้วก็มีรสชาติหวานฉ่ำซ่อนเปรี้ยว
ครับ โอ้โห
มีเนื้อส้มโอที่เป็นเนื้อสีน้ำผึ้งทองค่ะ
โอ้โหนี่
ต้องลองไปชิมดูค่ะ
พูดอย่างกับเป็นเกษตรกรปลูกเอง โอเคขอบคุณนะครับ เอาละครับตอนนี้เดิน
ใช้ได้ใช้ได้
ขอบคุณค่ะ
กลับมาทางนี้ครับ
น้องกุ๊กจากพระประแดงนะคะ อยากจะมีส่วนร่วมบ้าง
ผิดเวทีแล้วครับ
เอาผิดเวทีเหรอคะรอสงกรานต์ก็ได้ค่ะ
ผิดเวที
คือว่าถ้าเผื่อสาวงามเยอะขนาดนี้แน่นอนนะคะทุกคนก็จะมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่รางวัลที่หนึ่ง
แน่นอนครับ
นะคะมงกุฎที่ทรงเกียรติอันนี้
มงกุฎ ก็แค่มงกุฎเลยนะตรงเนี้ยเป็นมงกุฎและเป็นเพชรแท้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นะฮะเป็นเพชรแท้เลยนะฮะตรงกลางนี้เป็นเพชรแท้เลย
วันนี้มีรถนิรภัยมาไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวกุ๊กจะจัดการให้
มีรถตำรวจนำมาครับนะฮะแล้วก็ลงเงินรางวัล
อ๋อเหรอคะ
100,000 บาทสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับและทั้ง5ท่านก็มีรองกันมาตามลำดับนะครับแล้วก็มีประกันชีวิตของ AIA ให้ทุกคนเลยนะครับ1 ปีวงเงินน่าจะต่ำกว่า 1.5 ล้านทุกคน
โอ้โหเพราะฉะนั้นนะคะต้องบอกว่าเป็นการประกวดที่อยากให้คุณผู้ชมช่วยกันลุ้นจริงๆค่ะและงานนี้นะคะนอกจากสาวงามต่างๆนะคะที่จะมาร่วมประกวดกันแล้วก็ยังมีการบันทึกภาพที่จะ
นะครับ
ใช่
มีการเผยแพร่ในวันที่ 19 นะคะ
ครับผม ก็เป็นช่วงเวลาที่ไป ออกอากาศแทนในช่วงคอนเสิร์ตลูกทุ่งททบ5 Contest นะครับวันอาทิตย์ที่ 19 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาทางททบ5นะฮะหรือว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงชัยนาทอยากจะไปชม
บรรยากาศจริงๆ
ใช่ครับย้ำอีกครั้งครับท่านผู้ว่าครับว่างานจัดที่ไหนในการประกวดในครั้งนี้ครับ
บริเวณที่จัดงานคือที่เขื่อนเลียงหินนะครับหน้าศาลากลางจังหวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับอากาศเย็นสบายนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ไปไหนนะครับแวะไปที่ชัยนาท2
ครับ
ชั่วโมงจากกทมนะครับไปมาสะดวกอากาศเย็นสบายครับ
ครับ
เชิญทุกท่าน
ครับ
ที่จังหวัดชัยนาทครับยินดีต้อนรับ
แล้วท่านนายกล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องการประกวดเนี่ยแหละครับ
ครับ ก็ผมเชื่อว่าการประกวดนี้นี่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของในประเทศไทยก็ว่าได้และปีหน้าคงจะมีรายได้มากกว่านี้เยอะนะครับก็ปีหน้าเราไปรอดูกันอีกที
ครับวันเสาร์นี้เริ่มกี่โมงครับการประกวด
เริ่มที่ 2 ทุ่มครับ
2 ทุ่ม
นะฮะไปดูกันเลยนะครับ
ผมคนหนึ่งกลับไปเพราะว่าต้องไปเป็นพิธีกร
พิธีกรด้วยใช่แล้ว
เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ให้กำลังใจสาวงามทุกๆคนด้วยนะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดและท่านนายกอบจด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สาวงามจะอยู่กับเราจนจบรายการเลยนะครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเนี่ยมีบัตร AF7 ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในครั้งนี้มีคำถามมาถามด้วยครับสักครู่เดียวครับ